บ้านโป่งที่สถานีบ้านโป่งสถานีความโปรดใช้ขึ้นลงถึงบ้านโป่งโปรดใช้เวลาทางขึ้นลงนะครับทางด้านซ้ายมือของท่านนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากรถด้วยครับ ที่สถานีบ้านโป่งที่ที่สถานีบ้านโป่งสถานีความโปรดใช้ขึ้นลงถึงบ้านโป่งโปรดใช้เวลาทางขึ้นลงนะครับ ทางด้านซ้ายมือของท่านนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากรถด้วยครับรถสายเรื่องทางทางสถานีบ้านโป่งครับรถเร็วขบวนเก้านะครับต้นทาง สถานีกลาง Krungthep Aphiwat ปลายทางสถานียะลานะครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะครับห้ามท่านผู้โดยสาร ใช้บันไดหรือ ข้อต่อนะครับเป็นที่ทางโดยสารนะครับอาจจะเกิดอันตรายแก่ท่านผู้โดยสารได้นะครับ ถ้าออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานี โพธาราม Ratchaburi ปากท่อเพชรบุรีเป็นสถานีลำดับต่อไปครับสถานีบ้านโป่งในนามองค์การรถไฟ ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและโอกาสเดินทางต่อไป จากรถไฟขบวนครับ ขอขอบคุณครับ สถานี Banpong ที่สถานี Banpong ข้างหลังมีความสนใจที่ลงถึง Banpong โปรดใช้บันไดทางขึ้นลงนะครับทางด้านฟุตบาทของท่านนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากรถด้วยครับ ที่สถานี Banpong ที่สถานี Banpong ข้างหลังมีความสนใจที่ลงถึง Banpong โปรดใช้บันไดทางขึ้นลงนะครับทางด้านซ้ายของท่านนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากรถด้วยครับรถจะเป็นการทางที่รับส่งนะครับรถขบวนขับรถในการทางนะครับร่องน้ำขณะทาง Krungthep Aphiwat ปลายทางนะ ทางครับ ขบวนได้การทางนะครับลงทาง Banpong ไปแล้ว ครับ Ratchaburi เพชรบุรีหัวหินสถานีลำต่อไปครับสถานี Banpong ท่าการรถไฟขอขอบคุณสามท่านที่การรถไฟที่รักการเดินทางรถจากที่ทำเดินทางที่หมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและโอกาสเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟจะบริการรับใช้ท่าน ขอขอบคุณครับ
ของสถานี Kantang ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ สาม ขอบคุณค่ะ
Attention please. The arriving train is a rapid train number one six seven from Krungthep Aphiwat to Kantang. Passengers will travel on the train. Please kindly board at platform number three. Thank you.
ที่สถานีบ้านโป่งที่ที่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงที่บ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงนะครับทางด้านซ้ายมือของท่านนะครับได้ระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากบนรถด้วยครับ ที่สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงที่บ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงนะครับทางด้านซ้ายมือของท่านนะครับได้ระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากบนรถด้วยครับรถจอดเทียบชานชาลาสถานีบ้านโป่งนะครับรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเจ็ดนะครับต้นทาง สถานีกลาง Krungthep Aphiwat ปลายทางสถานี Kantang ครับการโดยสารนะครับอาจจะเกิดอันตรายแก่ท่านผู้โดยสารได้นะครับ หกเจ็ดนะครับออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับตรงวิสาสถานี Ratchaburi เพชรบุรีบ้านชะอำหัวหินเป็นสถานีลำดับต่อไปครับสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ